แต่แดนสวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับชน คนช่างฝัน นักศึกษาชั้นปีที่ 3 คณะครุศาสตร์ สาขาวิชาภาษาไทย วันนี้จะพาทุกคนไปปริทัศน์หนังสือที่มีชื่อว่า คนแคระ ดูแค่ปก หลังปก หน้ากระดาษก็น่าสนใจแล้วใช่ไหมคะ เนื้อหาจะเป็นอย่างไรนั้น เราไปติดตามกันเลยค่ะ โดยหนังสือเล่มนี้แต่งโดยวิภาคสีทอง พิมพ์ครั้งแรกเมื่อมีนาคม 255 จำนวนหน้ารู้ไหมคะว่าอยู่ที่เท่าไหร่ อยู่ที่ 437 หน้า ราคา 300 บาท ได้รับการันตีว่าเป็นหนังสือที่ได้รับรางวัลประเภท นวนิยาย รางวัลซีไรต์ประจำปี 2555
เรื่องย่อของนวนิยายเรื่องคนแคระนะคะ จะเป็นเรื่องราวของเกริกที่มาจากครอบครัวฐานะร่ำรวย เขาสอบติดคณะแพทย์ในมหาวิทยาลัยของรัฐ แต่สุดท้ายก็ลาออกทั้งๆที่เหลือแค่2วอร์ดก็จะจบการศึกษาแล้ว เขากำพร้ามารดาตั้งแต่เด็ก แต่ด้วยฐานะทางครอบครัวที่มีความมั่นคงร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐี ไม่นานหลังจากสูญเสียพ่อไป เกริกก็ได้สืบทอดทรัพย์สินรวมไปถึงตึกร้างแห่งหนึ่ง ซึ่งห่างไกลผู้คน แยกออกจากตัวเมือง วันดีคืนดีเขาก็ได้นึกอยากจะจับคนมาขังในตึกที่เขาเป็นเจ้าของ และเชื่อไหมคะว่าเหยื่อผู้เคราะห์ร้ายคนนั้นคือใคร คนแคระนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นเหยื่อที่ไม่มีความพิเศษอะไรใด ๆ แต่ก่อเกิดเป็นความสัมพันธ์อันยากจะเข้าใจ เพราะว่าเกริกนั้นปฏิบัติต่อคนแคระด้วยความเป็นกันเอง ให้การดูแลเลี้ยงดูโดยไม่มีเจตนาที่จะทำร้ายทารุณอะไรเขาเลย รวมไปถึงคนที่รู้เห็นเหตุการณ์ของการกระทำทั้งหมดของเกริก ก็ยังมีเพื่อนสนิทสมัยเรียนอีก2คน นั่นก็คือพิชิตชายหนุ่มที่เพิ่งจะสูญเสียภรรยาอันเป็นที่รัก และนุชศิลปินสาวที่กำลังจะล้มเหลวในอาชีพ ซึ่งทั้ง3คนนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นบุคคลที่ได้มีการใช้คนแคระในการสร้างความหมายให้กับตนเอง โดยมีวิธีที่แตกต่างกัน ในขณะที่คนแคระก็เฝ้าฝันถึงอิสรภาพ แม้ว่าสภาพความเป็นอยู่ของเขาจะสุขสบายจนไม่มีอะไรอื่นใดให้เรียกร้องก็ตาม
โดยตัวโครงเรื่องของนวนิยายเรื่องนี้แบ่งออกเป็น 3 ส่วนก็คือการเปิดเรื่อง การดำเนินเรื่อง แล้วก็การปิดเรื่อง ในส่วนของการเปิดเรื่องนะคะ จะเป็นการเปิดเรื่องที่ใช้คำโปรยชวนให้คิดชวนให้ติดตาม เหมือนอย่างเช่นประโยคที่พบในบรรทัดแรกเลยก็คือ เขาได้บอกว่าเมื่อเกิดเผชิญกับประโยคว่าจับชายสักคนหนึ่งมาขังในกรงเปล่งดังขึ้นในกะโหลก ประโยคดังกล่าวนั้นชวนให้เราคิดตามและอยากจะติดตามว่าอะไรคือสาเหตุที่ทำให้เขาอยากจะขังคน แล้วผลจะเป็นอย่างไร เหยื่อคนนั้นคือใคร นี่คือการเปิดเรื่อง โดยในการดำเนินเรื่องนะคะ ได้มีการสร้างปมก็คือเป็นความขัดแย้งของตัวละคร นั่นก็คือตัวละครเกริก ที่ขัดแย้งกับตนเอง เขาต้องการจะอยากจะหาความหมายในชีวิต ทั้งๆที่ตัวเขาคือเพียบพร้อมทุกอย่าง เรียนเก่ง ฉลาด พ่อตามใจตั้งแต่เด็ก นั่นจึงอาจจะเป็นความขัดแย้งที่เกิดขึ้นกับตัวเอง จึงอยากจะเป็นคนที่หาความหมายกับชีวิต จึงเป็นปมที่ทำให้เขาได้มีการนำคนแคระมาขังไว้ โดยเรื่องได้มีการดำเนินแบบบรรยาย ใช้ภาษาที่ต้องตีความหมาย มีการบรรยายถึงฉาก พฤติกรรมและตัวละครต่างๆ การนึกคิด และจุดสูงสุดของเรื่องนี้ก็คือ การที่เกริกได้ให้คำมั่นสัญญากับคนแคระว่า หลังจากผ่านเวลาไป 9 เดือน เขาจะปล่อยตัวคนแคระไป แต่เมื่อถึงเวลาจริงๆ เกริกกลับผิดคำสัญญา นั่นจึงเป็นจุดสูงสุดทำให้เกิดเรื่องราวต่างๆ มากมายตามมา การปิดเรื่องนะคะ ชวนให้เราคิด ชวนให้เราตั้งคำถาม เป็นการปิดเรื่องแบบปลายเปิดว่าแท้จริงแล้วอะไรคือศีลธรรม อะไรคือการมีตัวตนในสังคม รวมไปถึงสิทธิเสรีภาพที่ไม่เท่าเทียม ในมุมมองของคนแคระ เพราะว่าในเรื่องนี้ได้มีการเขียนให้เห็นถึงคนแคระทั้งในประเทศไทยและคนแคระในต่างประเทศ ที่มีความแตกต่างกัน
ต่อมานะคะ จะเป็นการดำเนินเรื่อง ซึ่งนวนิยายเรื่องคนแคระนั้นเป็นการดำเนินเรื่องตามลำดับปฏิทิน ต่อไปในส่วนของกลวิธีในการเล่าเรื่อง ผู้แต่งเป็นผู้เล่าเรื่องที่รู้แจ้งเห็นทุกอย่าง
ในมุมมองของตัวละครต้องบอกเลยนะคะว่าตัวละครในนวนิยายเรื่องคนแคระเป็นตัวละครที่มีความสมจริง แล้วก็เป็นตัวละครที่เป็นตัวแบนทั้งหมด เพราะว่าทุกคนต่างมีด้านที่ดี ด้านที่เลว มีสำนึกรู้บาปบุญคุณโทษ แล้วก็เป็นตัวละครที่เป็นภาพแทนของคนในสังคมร่วมสมัย เริ่มจากตัวละครเอกของเราก็คือตัวเกริก เป็นตัวละครที่เป็นภาพแทนของคนในสังคมที่รู้สึกว่าตัวเองแปลกแยกจากคนอื่น สะท้อนให้เห็นถึงว่ามนุษย์นั้น มีความรู้สึกลึกๆในจิตใจก็คืออ้างว้าง เปล่าเปลี่ยว ซึ่งตัวเกิกนั้นเป็นตัวแทนของคนชนชั้นสูง มีอำนาจชักจูงชีวิตของคนชนชั้นต่ำได้นั่นก็คือตัวคนแคระเขานั้นมีพร้อมทุกอย่างร่ำรวยฉลาดเก่ง แต่กลับไม่เพียงไม่พอ อยากจะค้นหาไขว่คว้าอยู่ตลอดเวลา ไม่ค้นพบตัวเอง ค้นหาความพึงพอใจแต่ก็ไม่เจอ จึงทำให้รู้สึกแปลกแยก และทำให้รู้สึกว่าตัวเองกำลังหลงทาง จนบางครั้งนำไปสู่การไร้ซึ่งมนุษยธรรม ผ่านการกระทำที่เขาได้ทำขึ้น นอกจากนั้นในตัวละครเกริกนั้นยังสะท้อนให้เห็นถึงการกระทำผ่านจิตวิเคราะห์ของนักวิเคราะห์ต่างๆ อย่างเช่น ซิกมันฟอยที่บอกว่าคนเรามักจะมีกลไกในการป้องกันตัว เมื่อเขารู้ว่าสิ่งที่เขาทำผิด เขาจึงได้มีการนำคนอื่นมาร่วมอยู่ในกระบวนการนั้น นั่นก็คือเพื่อนสนิททั้งสองคน เหมือนเป็นกลไกในการป้องกันตัวเองว่า ถ้าหากวันใดวันหนึ่งมีคนจับได้ ว่าเขาเป็นคนกระทำเพื่อนทั้งสองคนก็ถือว่าเป็นคนที่เหมือนรู้เห็นเป็นใจเช่นเดียวกัน นี่จึงเป็นจิตวิเคราะห์พฤติกรรมของตัวละครของตัวเกริก ต่อมาก็คือ การวิเคราะห์บุคลิกภาพของเกริก ที่ทำให้เห็นว่าคนเรานั้นมักจะควบคุมตัวเอง เกริกนั้น ลึกๆภายในใจลึกๆแล้ว เขารู้สึกหวาดระแวงกังวลว่าจะมีคนรู้ว่าเขาอะจับคนแคระไป ทีนี้เขาก็เลยพยายามใช้ตัวอีโก้กดตัวอิดไว้เพื่อไม่ให้แสดงพฤติกรรมหวาดระแวง โดยการที่ไล่ตามสถานที่ต่างๆ ตามเพื่อนของคนแคระที่เคยอยู่ร่วมกัน ดูข่าวติดตามหนังสือพิมพ์ ว่าตอนนี้มีคนให้ความสนใจกับการหายไปของคนแคระหรือไม่ เพื่อไม่ให้ตัวอิดนั้นปรากฏขึ้นว่าเขารู้สึกกังวล และเขาคือบุคคลนั้นที่เรียกได้ว่าก่ออาชญากรรม ผ่านการใช้อีโก้ควบคุมตัวอิดเพื่อไม่ให้ตัวอิดนั้นปรากฏขึ้นมานั่นเองค่ะ ตัวละครคนแคระจะเป็นภาพแทนของบุคคลในสังคมที่มักจะถูกคนอื่น กระทำหรือว่าได้รับการถูกควบคุม สะท้อนถึงความเป็นมนุษย์ที่สูญเสียความเป็นอิสรภาพ ตัวคนแคระก็คือตัวแทนของคนคนหนึ่งที่มีชีวิตจิตใจ เขามีความรู้สึกรักโลภโกรธหลง เวลาเขาโดนมาขังวันแรกเขาก็รู้สึกว่าเขาหวาดกลัว เขาหวาดระแวง เขาไม่คุ้นชินกับสถานการณ์นั้น แล้วก็เวลาที่เขาไว้วางใจใครคนหนึ่ง แต่กลับถูกทรยศจากเกริก เขาก็มีความรู้สึกเช่นคน แต่ตัวละครตัวนี้จะเป็นตัวละครที่แสดงถึงภาพแทนของมนุษย์ว่าเราไม่สามารถที่จะมีอิสรภาพได้ในบางอย่างในบางกรณี โดยเฉพาะในกรณีที่เราเป็นคนที่ด้อยกว่าคนอื่น ตัวละครพิชิต เป็นภาพแทนของบุคคลในสังคมที่มักจะยึดติดกับบุคคลอื่น ต่อมาเป็นตัวละครนุช เป็นตัวละครที่สะท้อนความเป็นมนุษย์ที่รู้สึกไม่เห็นคุณค่าในตนเอง เพราะว่านุชคือตัวแทนของคนที่ยึดติดกับผลงาน ยึดติดกับสิ่งภายนอก จึงทำให้เขาเผชิญกับปัญหาในทุกๆ ครั้งว่าผลงานของเขาที่เขาทำไม่สวย ออกมาไม่ดี รู้สึกว่ายังไม่ได้ดั่งใจ จนเกิดเป็นโรคเป็นโรคหนึ่ง ซึ่งจากการศึกษาเราพบว่ามันจะเป็นโรค Impostor Syndrome โรคที่คิดว่าตัวเองไม่เก่ง หรือว่าโรคไม่เห็นคุณค่าในสายตาตนเอง
ต่อไปนะคะ จะเป็นฉาก ฉากในที่นี้ก็คือจะมีการพูดถึงตึกร้างกลางทุ่งแถบชานเมือง ที่ภายในตึกจะมีการสร้างกรงขังไว้ จากฝีมือของตัวเกริกอพาร์ตเมนต์ในตัวเมือง ที่เกริกได้รับมรดกสืบทอดมาจากคุณพ่อ และสุดท้ายก็คือฉากต่างประเทศในประเทศออสเตรเลีย
โดยตัวภาษาของนวนิยายเรื่องคนแคระนั้น จะเป็นภาษาที่มีความลึกซึ้ง ผู้แต่งพยายามสร้างจินตภาพให้เกิดการตีความที่หลากหลาย ผ่านการพรรณนาค่อนข้างเยอะ อธิบายยาวเหยียดทั้งพฤติกรรมของคน ความคิดของตัวละคร ฉากต่างๆ ทำให้เห็นภาพเห็นบรรยากาศที่ชัดเจน เกิดความรู้สึกคล้อยตาม เกิดความรู้สึกหวาดกลัว หวาดระแวง เกิดความรู้สึกอึดอัดกับตัวละครบางตัว รวมไปถึงการใช้ศิลปะในการแต่งก็คือ การใช้ภาพพจน์ อุปลักษณ์ในประโยคที่ว่า เหมือนหยาดหมึกแผ่ซ่านบนเนื้อกระดาษ บางกรณียังพบคำที่ไม่ค่อยพบในงานเขียนทั่วไปในปัจจุบัน เช่นคำว่าผสมผเส
ประหลาสนาการ
ฉงนสนเท่ห์ รุดหน้า พินบพิเทา หลับอุตุ สาละวน ตะบิดตะบวง ตะลิงลาน
ต่อมานะคะ จะเป็นในส่วนของแกนเรื่อง ผู้ที่มีอำนาจมากกว่าย่อมใช้บุคคลที่ด้อยกว่า เป็นเครื่องมือในการตอบสนองความต้องการของตัวเอง ที่ 2 การขโมยเสรีภาพความเป็นมนุษย์เพียงใช้มนุษยธรรมเข้าแลก การหมกมุ่นอยู่กับปัญหาของตนเองนำมาซึ่งการเพิกเฉยกับความทุกข์ของผู้อื่น
จบไปแล้วนะคะสำหรับการปริทัศน์หนังสือเรื่องคนแคระ วันนี้ขอลาด้วยประโยคประทับใจจากหนังสือเล่มนี้ อะไรเล่าจะน่าพรั่งพรึงไปกว่า จิตใจที่จ้องลึกลงไปในตัวมันเอง เป็นกำลังใจให้ชลและผู้อ่านทุกคนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ